สวัสดีค่ะทุกคน ถ้ามีคนมาทักว่าลืมรูดซิปเนี่ยคุณจะเป็นยังไงคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ไมค์กำลังยืนรอ subway อยู่นะคะ ไมค์ก็บ่นพึมพำกับตัวเองนะคะว่า Why is this train taking so long? รถไฟทำไมมาช้าจังอะ A young lady glances at Mike, then looks down at his trousers, then back up at his face. ก็มีสาวคนหนึ่งนะคะ ก็ได้เหลือบมองลงไปที่เป้ากางเกงของไมค์นะคะ แล้วก็มองบนไปที่หน้าของเขาอีกทีหนึ่ง แล้วไมค์ก็พูดกับตัวเองนะคะว่า Why is she looking at me like that? Does she have a problem? ทำไมเธอถึงได้มองฉันแบบนั้นน่ะ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย The lady glances down again, then back up, slightly raising an eyebrow. สาวคนเดิมนะคะ ก็เหลือบลงที่เป้ากางเกง แล้วก็มองหน้าไมค์อีกครั้ง พร้อมกับยักคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง ไมค์ก็เลยถามนางไปว่า เออ excuse me, can I help you? เออขอโทษนะครับ คุณมีอะไรกับผมหรือเปล่า สาวคนนั้นนะคะ ก็ได้แต่ส่ายหัวแล้วก็ตอบไปว่า Oh no, I was just uh, um never mind. Oh โอ้เปล่าหรอกเอ่มช่างมันเถอะ แล้วไมค์ก็พูดกับตัวเองเบาๆว่า What the heck? Is she a creep? อะไรวะ หรือว่านางเป็นพวกโรคจิต The lady suddenly smirks and takes a step closer. ทันใดนั่นเองนะคะ สาวนางนั้นก็ยิ้มแบบมีเลสไนแล้วก็ก้าวเข้ามาใกล้ๆตัวไมค์แล้วนางก็บอกกับไมค์ว่า Hey buddy, you might wanna check something. เฮ้ยพ่อหนุ่มนายควรจะเช็คอะไรหน่อยไหมนะ แล้วไมค์ก็บอกนางไปว่า Listen, I don't know what are you thinking, but I'm not interested. ฟังนะ ผมไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่ผมไม่สนใจนะ อารมณ์ว่าไม่สนใจคุณอะแล้วสาวนะก็หัวเราะออกมาแล้วก็พูดว่า Oh my God, do you relax? Your fly is open. โอ้พระเจ้าใจเย็นก่อนนะ ไอ้ซิปกางเกงมันเปิดอยู่อะไมค์ก็ก้มมองที่เป้ากางเกงนะคะ แล้วพูดว่า Oh no ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย แล้วสาวเรานางก็ยิ้มเยาะที่มุมปากแล้วก็บอกว่า Yeah, you just walked around like that. You're welcome. โอ้ใช่เลย นายเดินมาตลอดทางแบบนี้เลยนะ ยินดีด้วยนะ ไมค์รีบรูดซิปขึ้นทันทีนะคะ แล้วก็พูดว่า Well, this is the most embarrassing thing that has ever happened to me. เออ นี่มันเป็นเรื่องที่น่าอายที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับฉันเลยนะเนี่ย แล้วสาวนางก็หัวเราะแล้วก็พูดว่า Don't worry, it happens, but next time check before you leave the house. ไม่ต้องคิดมากเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ แต่ครั้งหน้าควรตรวจสอบซิปก่อนออกจากบ้านนะ ไมค์ก็พูดเสียงอ่อยๆนะคะว่า